นะครับ
เพราะว่าหนูดีใจมากๆแล้วนะคะที่ได้เข้ามาถึงคอนเสิร์ตรอบสุดท้ายนี้นะคะ
นางเงือกน้อยตบบนตบล่างตบหน้ามัน
หนูก็เลยตั้งใจ ที่จะร้องบทเพลงเพลงนี้ให้กับผู้หญิงคนหนึ่งที่
ทำไม ทำไม ทำไมเล่นไม่ได้เป็นไร
หนูรักมากๆนะคะ
เล่นไม่ได้เป็นไรหรอ
หนูอยากร้องเพลงนี้ให้กับแม่พึ่ง
เป็นไรหรอพี่ปันเป็นไรหรอครับ
เพราะว่าแม่เป็น เป็นศิลปินต้นแบบแล้วก็เป็นศิลปินในดวงใจหนูตั้งแต่เด็กๆเลย
หน้าตาเขาจะไม่สบอารมณ์นะ
นะคะ
นี่
เอาละครับ
นี่
น่ารักมาก ฟังคอมเมนต์ดีกว่า
คือน้องขิงร้องได้ดีมากนี่
หล่อตายอ่ะ
สอดสร้อยร้อยมาลายได้เพราะพริ้งมาก
หล่อตายอ่ะพี่ปันน่ะ
นะบางบางคำคำหวยหวนมันขาดไปนิดๆแต่ก็ไม่ไม่น่าจะติลูกหรอก ก็ขอให้ดีดีดี
อารมณ์บดีอารมณ์บดีครับ
ขอบคุณครั บ พี่เอกครับ
อารมณ์บดีครับ
จริงๆต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของท่านผู้ชมที่อยู่ที่นี่และท่านผู้ชมในประเทศไทยทุกคนที่มีรายการแบบนี้ทำให้เราได้หาหาเพชรเม็ดใหม่ๆและสิ่งที่สำคัญกว่านั้นเราเห็นเด็กรุ่นนี้ร้องเพลงลูกทุ่งแล้วร้องได้ดีขนาดเนี้ย
ว้า ว ว้าว ว้าว นางเงือกน้อยตบบนตบล่างตบหน้าตบหลังตบหน้าตบหลัง
รุ่นพวกนี้ตายตาหลับ
ชัดเจนมากคุณมนต์สิทธิ์ครับเชิญเลยครับอกสถานครับ
ตบหน้า
ครับผมกิริยาท่าทางนี่เอ่อเขาเดินออกมารู้สึกว่ามันจะ สง่าผ่าเผย การร้องของเขาก็เนียนมาเรื่อยๆ
ทำไม ทำไมอ่ะอ้วน
ร้องได้ดีมาก เป็นคนที่ร้องเพลงได้เสียงดีและก็เสียงเนียนเสียงใสมากนะครับ
ดูพุงดิดูพุงดูพุง ดูพุงน้องทีเนี่ย
ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องเขานะครับผม
ดูพุงดิดูพุงดิ
วันนี้น้องน้องขิงเลือกเพลงนี้
โหพี่ปานแม่อาบน้ำแล้วนะ
ถูกที่ถูกเวลานะ
ตัวเองสะอาดตายอ่ะ
พี่คิดว่าอย่างนั้น ถูกที่ถูกเวลา แล้วพอน้องเปล่งเสียงออกมาแล้วเนี่ยอยากจะยิ่งนั่งใกล้ๆพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยอยากจะร้องว่า
ทำเป็นเก๊ก ขี้เก๊ก
อกสะท้าน
สะท้าน
มันสะท้านในหัวใจอ่ะมันขนลุกสู้แล้วมันสะท้านมาก
แม่มันเขี้ยวเข้าใจไหมเนี่ยมันเขี้ยวอ้วน
น้องร้องออกมาจากจิตวิญญาณอ่ะจากใจจริงๆทำดีมากครับ
ไหนรักกันก่อนรักกันก่อนรักกันยังไง รักกันยังไงรักกันก่อนเร็ว เร็ว
ร้องแล้ว
รักกันให้ดูหน่อยเร็วโชว์หน่อยดิลูก
ร้องแล้วใจรุ่งสุริยาอยากจะร้องเพลงอะไร
รักกันรักกัน
ติงนางนางตังลงฮะ
รักกันหน่อยเร็ว รักครับ
ติงนางลุงลุงลังชะเอออะไรวะ
ไม่เกี่ยวเลย
ลิงนางนางตังลิงอะชักกระโปกลิง
มันต้องเกี่ยวกับสถานสวงอะไรอย่างนี้เนี่ยติงหนังจะ
อ๋อ
ไอ้ชักกระโปกลิงมันมัน
เกี่ยวอะไรกับ ดวงจันทร์ในดวงใจอ่ะ
ไม่รู้
จะเลียนแบบก็ไม่เหมือนดูสิเนี่ย
เอออยากจะบอกว่าเอ้ยให้มันได้อย่างนี้สิ
หนีทำไมอะครับ
ไม่รู้กันจะติละอีตรงไหน
อ้วน อ้วน
ตรงไหนแล้วก็ตรงไหน
จะตรงไหนอะ
ฟังแล้วนึกก็รู้สึกฟินและยังอยากได้ยินร้องใหม่
เขี้ยวอะ เฮ้ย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 